สวัสดีครับ หมอรุตเล่าเคสวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีเคสที่น่าสนใจเป็นเคส Brava แล้วก็จบด้วยวีเนียร์เคสนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า หนึ่ง คนไข้สบไขว้ฟันหน้านะครับแล้วคนไข้มีการรักษาวีเนียร์ต่อเพราะว่าคนไข้เป็นฟันซี่เล็กในหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การรักษาจัดฟันอย่างเดียวนะครับในการที่เราจะยิ้มสวยสวยงาม คือเคสเนี้ยรู้สึกว่าฟันไม่สวยเลยนะมารอบแรกสแกนเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับไข้มาด้วยแบบว่ายิ้มไม่สวยแหละเขามีฟันหน้าหลุบเข้าไปหนึ่งซี่นะครับถัดมาตรงนี้ก็มีฟันห่างนะครับเขาเรียกว่าฟัน peg shape นะครับฟันเป็นเข็มอะนะฮะมองเข้ามาในมิติของตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่ามันมีฟันซี่เล็กๆซ่อนอยู่ตรงเพดานซี่หนึ่งนะครับส่วนฟันล่างก็เป็นฟันซ้อนปกติทั่วไปหลักๆปัญหาอยู่ที่ฟันหน้าบนนี่แหละที่ทำให้เขายิ้มไม่สวยเคสแบบนี้นะครับคนไข้มักจะได้รับการรักษาด้วยการยกฟันร่วมด้วยนะอย่างอย่างที่มองเห็นเลยฟันหน้าบนซี่นี้มันมองไม่เห็นมันไม่รู้จะออกมายังไงนึกออกไหมเออเราก็ต้องยกฟันให้คนไข้อ้าออกจากกันก่อนถึงจะผลักฟันซี่นี้ออกมาได้นะครับอาจจะมีหลาย step หลายขั้นตอนหน่อยที่คนไข้จะต้องจัดเฉพาะบนก่อนใส่ตัวยกฟันล่างก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเคสนี้ก็ติด Brava ไปนะครับเออเราก็จัดออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับคือคนไข้จัดฟันไปเสร็จแล้วคนไข้ฟันห่างนะเพราะว่าเรามี plan ที่จะทำวีเนียร์ฟันหน้าให้สวยๆอีกทีหนึ่งก็ต้องคุยกับคนไข้เข้าใจก่อนว่าจัดออกมาแล้วจะห่างนะเพราะว่าเราเผื่อที่จะต้องทำฟันตัดซี่ข้างให้ใหญ่กว่านี้คนไข้เข้าใจไม่ได้มีอะไรอันนี้จัดปีเดียวเองนะจากตอนแรกที่มาเลยเราก็อย่างแรกเลยจัดฟันเนี่ยสิ่งที่จะได้เลยคือเรียงฟันเรียบนะครับอันนี้คนไข้ไม่ต้องกังวลคนไข้จะโดนฟันเรียงเรียบก่อนคราวนี้สิ่งต่อมาก็คือแก้สบไขว้นะเรียงเรียบแล้วก็แก้สบไขว้ตรงซี่นี้นะคราวนี้พอแก้ฟันไขว้ออกมาเราก็ใส่วีเนียร์เข้าไปคนไข้ทำห้าถึงห้าเลยนะครับคนไข้ทำตั้งแต่เนี่ยยิ้มเห็นถึงยิ้มเห็นเลยนะครับสรุปเคสนี้เราแก้ไขด้วย Brava สิริรวมจบที่ปีหนึ่งแล้วก็ทำวีเนียร์ต่อตอนนี้คนไข้ก็ happy ผมนัด follow up ไม่มาแล้วนะครับ <laughs> หายเอาจริงๆคือถ้าไม่มาแสดงว่า happy คนไข้มักจะเป็นอย่างนี้ใครนะครับที่อยากเข้ามาปรึกษาแล้วเห็นฟันตัวเองขยับไปทางไหนนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของฟันตัวเองเป็นยังไงนะครับก็แนะนำคลินิกที่มีสแกนเนอร์นะครับส่วนการรักษาจะเป็นไปแบบไหนนะครับปลายทางเป็นยังไงคนไข้อาจจะต้องเลือกการรักษาที่เป็น Invisalign หรือ Brava นะครับเพื่อที่จะเห็นผลหลังการรักษาคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าในโปรแกรมของ Invisalign เนี่ยมันทำงานยังไงบ้างนะครับ